ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาสอนวิธีลบความจำตัว WIFI เดิมค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เราทำการปิดปิดเจ้าเครื่องนี้ค่ะ แล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งค่ะ ขณะนี้นะคะเราขณะที่เราปิดเปิดใหม่หรือว่าจะลบความจำนี้นะคะ เราต้องถอดตัว WIFI หรือว่านำเจ้าเครื่องวัดฝุ่น พี เอ็ม นะคะ ออกจากบริเวณที่มีตัว WIFI เดิมอยู่ค่ะ โดยเราจะเข้าไปลบ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะเห็นว่ามันจะขึ้นคำว่า BlueScope อยู่นะคะ ให้เรากดเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดไปที่ Info ค่ะ แล้วก็เลื่อนจะเห็นตรงนี้นะคะ นี่เรากดเข้าไปเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็เจ้าเครื่องนี้นะคะ ก็จะทำการลืม WIFI เดิมที่เคยใช้อยู่ค่ะ